อยากได้สีอะไร
พอแล้ว
สามสี
มาเลือกเส้นไหมค่ะ สี สีม่วงเหรอคะ
สีม่วง
สีม่วง สีม่วง สีแดงนะคะ เลือกสีแดง
อย่างละสามเนาะ
อ่า สีม่วง
อย่างละสอง
เออเอาอย่างละสองได้กี่ ได้ได้ถึงถึงหนึ่งกิโลไหม
ไม่ถึงหรอก
เอาหนูอ่ะ
สอง สองใจใช่ไหมคะ ช่างเป็นกิโล ยังไม่ถึงกิโลนะคะ เราจะเลือกหนึ่งกิโล
อย่าง
อีกหนึ่งใจ
อ่า อีกหนึ่งใจ เลือกเส้นไหมอยู่นะคะ เส้นไหมเยอะแยะเลยค่ะ เอาสีอะไรเพิ่มอีกคะป้าแจ
สีเหลือง
สีเหลือง
อันนี้เอาอีกสอง
โอ้ด้านนี้มืดป้าแจ๊บมาอยู่ฝั่งนี้ มืดจ้ะ โลหนึ่ง
เหลืออีกเอาอีกหนึ่งเอานี่อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งใจ
หนึ่งใจ
สีเหลือง
ยังไม่ครบ